สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุป จับคู่ชุด สี่ตัวสามตัวสองตัวในชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาเลขตัวเด่นสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับสิบเจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผลการออกรางวัลที่หนึ่ง สองเก้าหนึ่ง สองศูนย์เก้า สองเก้าหนึ่ง สองศูนย์เก้าเลขท้ายสี่ตัวครับเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งสองศูนย์เก้า หนึ่งสองศูนย์เก้าเลขท้ายสามตัวบนสองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเลขท้ายส่วนล่างหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับสิบเจ็ดมิถุนายนครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไป ในงวดวันที่สิบเจ็ดครับมาย้อนดูนะครับย้อนดูสูตรที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับในชุดตำแหน่งหลัก พันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักพันนะครับผมดึงเด่นมาอยู่ที่สี่ตัวครับก็ มาเข้าที่เลขหนึ่งครับหลักพันครับเข้าที่เลขหนึ่งครับหลักร้อยหลุดนะครับแต่เข้า ดึงที่ดึงเด่นไม่มาครับแต่มาเข้าที่เลขสองนะครับในสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณเข้าเลขสองและ หลักสิบครับดึงเด่นมาสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับมาเข้าที่เลขศูนย์ครับเข้าที่เลขศูนย์และหลักหน่วยถือว่าหลุดนะครับหลักหน่วยถือว่าหลุดนะครับในงวดนี้ครับหรือว่าหลุดนะครับและในชุดสรุปนะครับชุดสรุปที่ผมสรุปไว้ก็ไม่เข้านะครับและในชุดสามตัวครับ ในชุดสามตัวบนนะครับแปดชุดนะครับแปดชุดผมเน้นไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดและลองไปที่ห้าสี่เจ็ดผลการออกสลากนะครับซึ่งออกสองศูนย์เก้าครับมาเข้าเป็นชุดโต๊ดครับชุดโต๊ดผมที่ผมเน้นไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดไม่มาครับแต่ว่าชุดโต๊ดคือศูนย์เก้าสองครับ ในชุดสามตัวบนครับนี่คือข้อมูลของในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับถ้าสมาชิกท่านใดนะครับ ที่นำตัวเลขเด่นในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดนี้ครับไป หาสลากลาวหวยลาวพัฒนาก็คงจะมีโชคครับส่วน ท่านที่ไม่มีโชคที่ตั้งความหวังไว้ครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในงวดประจำ วันที่สิบเก้าครับผมก็จะนำสูตรสูตรเดิมมา แนะนำการคิดการคำนวณลงที่เป็นกับสมาชิกดูเป็นแนวทางมาติดตามกันต่อเลยนะครับ มาดูสูตรการคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย ผมแนะนำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออกหนึ่งสองศูนย์เก้ามาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับมาดูที่หลักพันครับหลักพันจะมีทั้งหมดสี่สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลขหนึ่งมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับได้หนึ่งเป็นกระตั้งหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันคือหนึ่งบวกตัวเองครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเมื่อได้กับสองเอาสองมาตั้งตั้งสองและนับลดจากสอง หนึ่งแต้มคือหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับเลขหกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือหนึ่งให้ไปบวกหลักพันก่อนหน้านั้นอีกคนคือห้าครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักพันคือหนึ่งครับหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับเมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งตั้งเจ็ดแล้วนับลดจากเจ็ดหนึ่งแต้มคือหนึ่งคือหกครับแล้วก็บวกจากเลขหกเพิ่มไปในเก้าตัวกันละครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือสองบวกหลักพันคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนำผลลัพธ์คือสามบวกหลักพันคือหนึ่งครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เมื่อได้กับสี่เอาสี่มาตั้งครับตั้งสี่แล้วบวกจากเลขสี่เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวกันละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปหลักพันสูตรที่ สี่ครับได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ที่นี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยบนคือเก้าบวกหลักพันคือศูนย์ หนึ่งครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะครับเมื่อได้กับสิบเอาศูนย์ข้างหลังบวกหลักพันคือหนึ่งครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเมื่อได้กับหนึ่งเอาหนึ่งมาตั้งตั้งหนึ่งและนับลดจากหนึ่งแต้มคือศูนย์แล้วก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวกันละครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไหมครับก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเลขแปดครับหนึ่ง สี่ หก แปดดึงสี่ตัวครับจากหกตัวครับดึงมาสี่ตัวเป็นเลขเด่นหลักพันนะครับมาดูสูตรหลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลขสองมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับได้สามเป็นตัวตั้งสามตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือสองบวกตัวเองครับสองบวกสองเท่ากับสี่ไว้ได้กับสี่เอาสี่มาตั้งตั้งสี่แล้วนับลดจากสี่หนึ่งแต้มคือสามแล้วก็บวกจากเลขสามเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวข้างหลังครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลักร้อยคือสองงวดล่าสุดครับให้ไปบวกหลักร้อยก่อนนั่นอีกคือศูนย์ครับสองบวกศูนย์เท่ากับสองครับเมื่อได้กับสองเอาสองมาตั้งตั้งสองและนับลดจากสองมาหนึ่งแต้มคือหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปนะครับ ให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลักแสนครับคือสองบวกกับหลัก ได้ได้ได้เลขห้าครับห้าเป็นตัวตั้งครับไม่ใช่สามครับห้าเป็นตัวตั้งครับได้จากการนำหลักแสนคือสองบวกหลักร้อยคือ สองครับสองบวกสองกับสี่นำผลลัพธ์คือสี่บวกหลักร้อยคือสองครับสี่บวกสองเท่ากับหกเมื่อได้เท่ากับหกหกก็ตั้งตั้งหกแล้วนำลดจากหกหนึ่งแต้มคือห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแต่เป็นหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำหลักหน่วยคือเก้าบวกหลักร้อยคือสองครับเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังบวกหลักร้อยคือสองครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามเมื่อได้กับสามเอาสามมาตั้งตั้งสามแล้วนำลดจากสามหนึ่งแต้มคือสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับ จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับจะมี สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้หกตัวครับในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขห้าดึงเลขหกดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าครับห้า หก เจ็ด เก้าดึงสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับห้า หก เจ็ด เก้าครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดนะครับคือศูนย์มาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับได้เก้าเป็นตัวตั้งเก้าตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบคือศูนย์ บวกตัวเองครับศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์ครับเมื่อเท่ากับศูนย์ ศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์แล้วนับลดจากศูนย์หนึ่งแต้มคือเก้าแล้วก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สองครับได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบงวดล่าสุดคือ คือศูนย์ครับบวกหลักสิบก่อนนั่นนี่คือห้าครับศูนย์มาห้าเท่ากับห้าเมื่อได้กับห้าเอาห้ามาตั้งตั้งห้าแล้วนับลดจากห้ามาหนึ่งแต้มคือสี่แล้วก็บวกจากเลขสี่เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้เลขแปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยครับหลักหน่วยคือเก้าบวกหลักสิบคือศูนย์ครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าครับเท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกศูนย์ที่หนึ่งครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าครับเมื่อได้กับเก้าเอาเก้ามาตั้งตั้งเก้าแล้วนับลดจากเก้าหนึ่งแต้มคือแปดครับแล้วก็บวกจากเลขแปดเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้านะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต่อไปหลักสิบสูตรที่ สี่ครับได้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนนะครับคือสองบวกหลักสิบคือศูนย์ครับสองบวกศูนย์เท่ากับสองครับได้กับสองเอาสองมาตั้งตั้งสองและนำลดจากสองหนึ่งแต้มคือหนึ่งแล้วบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนในเวลาครับก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้าครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้าได้หกตัวครับในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเลขเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับดึงมาสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือเลขเก้ามาคำนวณครับ สูตรที่หนึ่งครับได้เลขเจ็ดเป็นตัวตั้งเจ็ดตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือเก้าบวกตัวเองครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดครับไม่ได้สิบแปดเอาแปดมาตั้งตั้งแปดแล้วนับลดจากแปดหนึ่งแต้มคือเจ็ดบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำให้หลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เลขหกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยก็ได้สูตรคือเก้าไปบวกหลักหน่วยก่อนเลยคือเก้าครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดครับเมื่อได้สิบแปดเอาแปดต้นหลังนะครับบวกหลักหน่วยคือเก้าครับแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดเมื่อได้สิบเจ็ดเอาเจ็ดลงมาตั้งตั้งเจ็ดแล้วครับนับลดจากเจ็ดหนึ่งแต้มคือหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ทำให้หลักหน่วยสูตรที่สามครับได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำครับ ได้จากการนำให้นำหลักแสนนะครับหลักแสนคือสองบวกหลักหน่วยคือเก้าครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดครับเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังบวกหลักหน่วยคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบเข้ามาได้กับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์และนับลดจากศูนย์หนึ่งแต้มคือเก้าครับแล้วบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เลขแปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ครับ แปดตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำ ให้นำหลักพันครับหลักพันคือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับนำผลลัพธ์คือศูนย์หลังบวกหลักหน่วยคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าครับเมื่อเลขเก้าเอาเก้ามาตั้งตั้งเก้าแล้วนับลดจากเก้าหนึ่งแต้มคือแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนไว้แล้วครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเองครับผมในเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ดึงสี่ตัวครับจากหกตัวครับดึงมาสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับดูชุดสองตัวล่างกันนะครับชุดสองตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับห้า หก เจ็ด เก้าครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าครับสี่วันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้าครับหกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก ห้า หก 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 เจ็ด หก เก้าครับแปดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้ารวมทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ได้สิบหกชุดนะครับมาดูชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่วันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ศูนย์ครับหกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ศูนย์ครับเก้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆสองตัวบนและชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างและสองตัวบนผมก็จะสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับมาดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองตัวล่างจากสูตรการจับคู่ได้สิบหกชุดครับในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมีดังนี้ครับก็มีหก หก หก เก้า แปด หก แปด เก้า สี่ชุดครับหก หก หก เก้า แปด หกและแปด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวล่างครับตัดมาจากสิบหกชุดสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างก็ให้นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านครับมาดูการสรุปชุดสองตัวบนต่อครับชุดสองตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่ได้สิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ชุดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หนึ่งและหก สอง สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดครับมาลุ้นกันนะครับว่าสี่ชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดถ้าสมาชิกมีแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนก็นำมาเทียบมาชนนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับในชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสูงสี่ตัวครับห้า หก เจ็ด เก้าครับห้า หก เจ็ด เก้าผมดึงสองตัวครับดึงเลขหกครับดึงเลขหกและดึงเลขเก้าวางที่หลักร้อยครับผมจะนำเลขหกเลขเก้ามาจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก สองจะได้ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาและนี้ครับชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดจะได้หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง หก หก สอง เก้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดได้เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่งและเก้า หก สองรวมทั้งหมดแปดชุดนะครับ ในแปดชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองให้กับสมาชิกดูครับชุดสามตัวบนจากสูตรคำนวณครับแปดชุดนี้เด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่เก้า หนึ่ง สองครับเน้นไปที่เก้า หนึ่ง สองครับรองไปที่หก หนึ่ง หนึ่งครับเน้นเก้า หนึ่ง สองรองหก หนึ่ง หนึ่งนี่คือสามตัวบนครับและในชุดสองตัวล่างสี่ชุดเด่นครับหก หก หก เก้า แปด หก แปด เก้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่หก เก้าครับเน้นไปที่หก เก้าครับรองมาที่แปด หกครับรองแปด หกเน้นหก เก้า รองแปด หกนะครับและในชุดสองตัวสี่ชุดเด่นครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก สองครับเด่นที่สุดเน้นไปที่หนึ่ง สองครับเน้นที่หนึ่ง สองครับรองไปที่หนึ่ง หนึ่งครับเน้นหนึ่ง สองรองหนึ่ง หนึ่งนี่คือชุดเน้นชุดรองสองตารางสองชุดสองตะวันสองชุดและสามตะวันสองชุดหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้าครับมาดูชุดสี่ตัวต่อครับชุดสี่ตัวผมก็จะนำชุดสองตารางสองชุดครับหก เก้าและแปด หกจับคู่ชุดเด่นรองสองตะวันสองชุดครับหนึ่งและหนึ่ง หนึ่งและหนึ่ง สองจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับจะมีเก้า หก เก้า หนึ่ง หนึ่งครับหก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สอง หก เก้า หนึ่ง สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก หนึ่งและแปด หก หนึ่ง สองครับ สี่ชุดนี้ครับเป็นเลขเด่นชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับว่าสี่ชุดเก้า หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่งและแปด หก หนึ่ง สองจะมาตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ครับนี่คือชุดสี่ตัวครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้ายสี่ตัวสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูนะครับในชุดสี่ตัวจากสูตรคำนวณจับคู่ได้สุดแปด สี่ชุดนะครับในสี่ชุดนี้ครับชุดสรุปฟันธงสี่ตัวผมเน้นเด่นไปที่ หก เน้นไปที่สี่ตัวครับหก เก้า หนึ่ง สองครับในชุดสี่ตัวเน้นหก เก้า หนึ่ง สองครับรองไปที่แปด หก หนึ่ง หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง หนึ่งนี่คือชุดสี่ตัวครับ ในชุดสามตัวครับสรุปฟันธงเน้นไปที่เก้า หนึ่ง สองครับเน้นที่เก้า หนึ่ง สองรองหก หนึ่ง หนึ่งครับเน้นเก้า หนึ่ง สองรองหก หนึ่ง หนึ่งชุดสรุปฟันธงสองตัวครับเด่นที่สุดเน้นหนึ่ง สองรองหนึ่ง หนึ่งครับเน้นหนึ่ง สองรองหนึ่ง หนึ่งชุดสรุปฟันธงสองตัวล่างครับเด่นที่สุดเน้นหก เก้า รองแปด หกครับเน้นหก เก้า รองแปด หกนี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้ายสี่ตัว สามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างเด่นและรองนะครับมาดูชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับจากสูตรที่ผมคำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้ก็จะมีหก หก หก เก้า แปด หก แปด เก้า หนึ่ง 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 สอง หก หนึ่งและหก สองทั้งหมด แปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างเลยนะครับมาดูที่เลขวิ่งครับเด่นบนครับเน้นเลขหนึ่งครับเด่นล่างในเลขหกครับบนหนึ่งล่างห้านี่เป็นเลขวิ่งลอยสำหรับสมาชิกที่ชอบแนวทางตัวเลขตัววิ่งตัวเดียวนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับสูตรคำนวณสดนี้จะเดินตามสูตรออกตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ ในงวดประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ